วันนี้ก็เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์นะพี่น้องนี่ครับ เบื้องแล้วก็เป็นทัวร์จีนเนาะ เพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้อง นี่คือท่าเรือท่าช้างนะครับ พื้นก็สวยงามเนาะนี่ครับพี่น้อง ด้านตรงหน้าก็เป็นตึกสีเหลืองครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วเป็นทัวร์จีนอย่างแน่นอนครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือท่าช้างนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือท่าช้าง ป๊าดเนาะ เป็นกรุ๊ปทัวร์จากเมืองจีนครับมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ ป้ายก็เป็นตัวจีนนะครับ เพราะว่า คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยหลายเนาะ พวกป้ายก็ต้องเขียนตัวจีนนะครับ ด้านพูนก็คือท่าวังหลังครับ ตรงนี้ก็มีสองท่าเรือนะครับพี่น้อง ตรงนี้มีสองท่าเรือเด้อครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับสวยสวยครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะ น้ำก็เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับ มาแล้วเพื่อนก็มาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็คือวัดระฆังนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ สวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือครับขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาทุกคนมาชมอุโมงค์นะครับ ก็คือ อุโมงค์สร้างใหม่แล้วก็เปิดฉายอย่างเป็นทางการนะครับ ป๊าด ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เงินทั้งนั้นเนาะ เงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทย ปีละหลายล้านล้านบาทนะครับ โอ้โหเพิ่นกะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยแบบลุยๆนะพี่น้องนี่ครับ เป็นทัวร์จีนทั้งนั้นครับมาแล้วเพิ่นกะมาซื้อโมกมาซื้อน้ำมะพร้าวมาซื้อทุเรียนครับ ด้านพูนก็คือเดอะแกรนด์พาเลซเนาะหรือว่าพระบรมมหาราชวังครับ เยอะจริงๆด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับเป็นสาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย ด้านหน้าผมก็เป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์มหาราชเนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นพวกร้านค้าร้านขายครับ ขายทรงสางเซอร์สางครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลง เพิ่นก็เปิด2 โมงเช้าครับแล้วก็ปิด6 โมงแลงนะครับ อุโมงค์มหาราชครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงนะครับ วันนี้ก็มาตามห้อยบ่าวศูนย์ซีโร่ครับหรือว่าบ่าวศูนย์แถวแนวเนาะ เกต2ว้าวลงมาแล้วแอร์เย็นฉ่ำพี่น้องเอ้ยนี่ครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับ นี่ครับลงมาแล้วก็เห็นชาวต่างชาติครับ อุโมงค์ติดแอร์นะพี่น้องนี่ครับสวยงามครับนี่ครับ เป็นกลุ่มทัวร์ชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทย สวยจริงๆ อุโมงค์มหาราช เพิ่นกะสร้างลอดทางแยกเนาะ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะครับรวมทั้งโมงนี้ก็ถือว่าเป็น meeting point นะครับ รวมทั้งมาเข้าห้องน้ำมาพักผ่อนนะครับ แล้วก็มา นัดหมายนัดพบญาตินะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับพี่น้องนี่ครับ อุโมงค์สร้างใหม่นี้บ่าวนัดก็ไม่เคยมานะครับอันนี้ก็เป็นการมาชมครั้งแรกเด้อครับ ถ้าการบรรยายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องก็ต้องกราบขอโทษด้วยครับ เรื่องข้อมูลก็อาจจะไม่มีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องป้า นี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ครับเต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ ทั้งคนจีนทั้งชาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับอย่างเต็มครับ โอ้โห มาที่เมืองไทยช่วง High season ด้านนี้ก็เป็น ม.ศิลปากรวังท่าพระครับ วังท่าพระครับพี่น้องนี่ครับ อย่างเต็มครับ บางคนเพิ่นกะเข้าไป เที่ยวชมไปกราบไหว้ขอพรจากพระแก้วมรกตเนาะ ด้านขวามือตอนนี้ คุณพี่ทหารก็กำลังเปลี่ยนเวรครับ แต่ก็ไม่ขอถ่ายมากนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็มาถ่ายรูปก็มาถ่ายคลิปครับพี่น้องครับ เป็นบาร์ฝรั่งครับ นี่มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่คืออุโมงค์สร้างใหม่นะครับ วันนี้เปิดไปเนาะวันนี้ FC ก็อยากเห็นเนาะ วันนี้ก็เลยขอพามาชมครับ เป็นเกต 2ครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นเกต 2ครับ เป็นเกต 2ไปรษณีย์แล้วก็พระบรมมหาราชวังครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงนะครับ เป็นทางลง อ๋อ ก็มีอยู่ 3 ด้านเนาะ อันนี้ก็เป็นเกต 2ด้านนี้เป็นเกตอะไรเอ่ย ด้านนี้ บ่าวนัดก็เพิ่งรู้นะครับว่าตรงข้ามคือไปรษณีย์หน้าพระลานนะครับ ด้านพูนครับ มาบ่อยก็เพิ่งรู้เนาะว่าตรงนี้คือไปรษณีย์หน้าพระลานเนาะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นทางเข้าไปที่วัดพระแก้วครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็ท้องสนามหลวงครับ แต่ด้านนี้เป็นเกตวันครับ เป็นเกตวัน อ๋อกะมีซื้อว่าอุโมงค์หน้าพระลานไปรษณีย์เนาะ อ๋อ ตรงนี้ก็เรียกว่าอุโมงค์หน้าพระลานไปรษณีย์นะครับ โอเค ขอลงมาชมเนาะ ด้านล่างจะมีแอร์ไหมเนาะครับพี่น้องนี่ครับ ลงมาแล้วครับ ว้าว สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว สวยงามมากครับ นี่ครับ สวยจริงๆนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นเนาะ ด้านนี้คิดว่าเป็นทางขึ้นนะครับ เป็นทางขึ้นก็มีอยู่ 2 แบบครับ ก็มีแบบบันไดเลื่อนแล้วก็แบบลิฟต์ครับ ด้านนี้เป็นลิฟต์ครับพี่น้องครับ อ๋อ สวยงามเนาะ ว้าว พื้นที่ก็ไม่กว้างขวางเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยงามครับ ด้านนี้ก็เป็นเกต 2เป็นเกต 2ด้านนี้ ออกมาแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นบันไดครับพี่น้องนะครับเป็นเกต2ก็ขอพาเดินขึ้นเนาะแล้วก็ ค่อยไปที่ หน้าไปรษณีย์ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วก็เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ เป็นทัวร์จีนเนาะนี่ครับพี่น้อง อ๋อขึ้นมาแล้วก็ตรงข้ามก็เป็นไปรษณีย์หน้าพระลานครับ โอเค ก็ขอลงไปใหม่เนาะแล้วก็ค่อยไปที่หน้าไปรษณีย์นะครับ อันนี้ก็เป็น อุโมงค์ ที่3นะพี่น้องเนาะ1ก็มหาราชครับ2ก็หน้าพระลาน3ก็ มหาราชไปรษณีย์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นครับเอาแบบนี้ก็จะขอพาขึ้นไปที่ หน้าไปรษณีย์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ ว้าว ตรงนี้บ่าวนัดก็ไม่เคยมานะครับ โอ้โห สวยจริงๆ พื้นก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นลิฟต์ครับเป็นลิฟต์ ลงไปที่ ด้านล่างเนาะนี่ครับเพิ่นก็มีป้ายบอกว่าใช้เป็นทางขึ้นเท่านั้นครับ ว้าว สวยงามจริงๆ ด้านนี้คิดว่าเป็นทางออกเนาะใช่ไหมเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ออกมาแล้ว ด้านหน้าก็เป็น พระบรมมหาราชวังครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นไปรษณีย์นะครับ โอ้ บ่าวรัฐมาบ่อยมากครับแต่ก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้เป็นไปรษณีย์นะครับ หน้าพระลานโพสต์ออฟฟิศ โอ้โหสวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับเป็นสาวฝรั่งมาแล้วด้านนี้ก็เป็นมองหายพวก ทรงสางเซอสางหายหนำครับ เบื้องหน้าเบื้องตาส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ แต่คนไทยก็มีอยู่นะครับ มาแล้วเพิ่นก็มาซื้อทรงสางครับ ถ้าเราจะเข้าไปเที่ยวชมที่วัดพระแก้วนะครับ ก็แต่งกายให้สุภาพนะครับ ห้ามใส่ขาสั้นเด้อพี่น้อง ถ้าใครจะมาก็ขอให้ใส่กางเกงขายาว ห้ามยีนนะครับ แต่ทรงสางนี้เราสามารถใส่ได้ครับ ว้าว สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามดั่งสวงสวรรค์เนาะนะครับ ด้านพูนก็คือวัดพระแก้วนะครับ หลังคาสีน้ำเงินก็คือพระอุโบสถเนาะ โอ้โห ด้านพูนก็เป็นท้องสนามหลวงครับ สวยสวยพี่น้องเอ้ยเฮามาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีครับนี่ครับ ชาวต่างชาติเพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวชมครับ ดังนั้น FC คนไทยก็ควรมาเด้อครับ นี่ครับ แค่ตรงนี้ก็กินขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โห ตรงหน้านี้ก็คือ คิดว่าน่าจะเป็นตู้ไฟฟ้าครับนี่ครับ ก็เป็นโขนเนาะพี่น้องเป็นโขนครับ เป็นโขนแต่งกายเป็นทศกัณฐ์ครับ10หน้าครับ คลิปนี้กะต้องขอครับเจอเดอร์ที่เข้ามาครับส้มครับ ถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจกะต้องขอฟอลไลค์ฟอแชร์ครับ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้กะเพียงแค่พาพี่น้องมาชมอุโมงค์สร้างใหม่เนาะเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับ ต่อไปต้องขอตัวนะครับ ต่อไปต้องขอตัวกลับบ้านเด้อ ถ้าเพื่อเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ต้องขอฟอลไลค์ฟอแชร์ครับ เพื่อเป็นแห่งเจอในการไปหาถ่ายคลิปเนาะ หรือว่าถ้าใครจะมีน้ำใจก็ขอช่วยส่ง Super Thanks มาให้ด้วยเด้อพี่น้อง พอเป็นค่ารถพอเป็นค่าน้ำมันเนาะ ต่อไปจะไปที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ แล้วก็จะได้ลงเรือกลับบ้านครับ เป็นบาร์ฝรั่ง หายทรงสาง หายของชำร่วยเนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นเซเว่นครับ อันนี้ก็เป็นเซเว่นน้อยครับ เป็นเซเว่นน้อยส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเนาะย่างเต็มครับ แต่คนไทยก็มีนะครับ คนไทยก็มีแต่น้อยกว่าชาวต่างชาตินะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับ มาที่เมืองไทย สุขใจจริงๆพี่น้อง ได้มาเที่ยวชมมองนี้เนาะนี่ครับ มาถึงแล้วครับ ตรงหน้าก็เป็นโกลเด้นเพจนะครับ ว้าว ด้านพุ้นก็เป็นสาวหมวยแต่งชุดไทยครับพี่น้องด้านพุ้นครับเป็นสาวหมวยแต่งชุดไทย จะทันไหมเนาะครับ <laughs> สงสัยน่าจะไม่ทันครับพี่น้อง โอเคเนาะมาถึงแล้วครับม่องเก่าครับท่าเรือท่าช้างครับ ต่อไปต้องขอตัวเด้อบัดนี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ